ขนมภาษา
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 7 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับน้องมิมี่เนาะครับเนาะว่างวดนี้น้องมิมี่เพิ่นจะให้เลขแนวทางตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังนำกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางของน้องมิมี่นำกันเนาะครับ
เขาจากเพื่อนนะร้านเพื่อน
โชคดีไหมน้องมิมี่งวดที่ผ่านมา
เนาะ
ถามว่าโชคดีไหมก็ถือว่าโชคดีแต่ไม่ซื้อ
เหรอ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ลงเฟซด้วย
เหรอ
แถวนี้ก็ได้อยู่แต่ทั้งหมดทั้งรางเลย
เสียดายว่าได้มาตามงวดเดียวเรียกคนออกจำเนาะลูกเนาะ
ก็
สองงวดที่ให้ไปหลังๆก็เข้าออมสินหมดเลยหนู
เป็นเรียกฝันนะน้องมิมี่
ใช่ใช่หนูฝันว่าจับปู
เหรอ
อ๋อหนูอ๋อหนูไม่ได้ลงเฟซด้วยเหรอลูก
เป็นเรียกความฝันเนาะ
เออน้องโทรศัพท์หนูหาย
เหรอ
กำลังจะสมัครใหม่อยู่ ตอนนี้จำรหัส login ไม่ได้
ซื้อใหม่หรือยังอะโทรศัพท์
โทรศัพท์ซื้อใหม่แล้วค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวว่าจะ login
จะมีคนโชคดีใช่ไหม
ใช้ อันเดิมมีมีมี
หนูบอกเขา
ถือว่าเยอะด้วย
หนูบอกเขาป้าด
แมน ถึกไลน์เลยล่ะ
แสดงแสดงว่าเขาเจ้าใหายหนูนำแม่นวัน
ไม่ไม่ไม่หนูไม่เอา
เอาเหรอให้อยู่แต่ไม่เอาใช่ไหมลูก
ไม่เอา
ท่านผู้ชมค่ะเสียดายมากเลยค่ะ เพราะว่าแอดมินบ่ได้มาตามน้องเพราะว่าหวนเมื่อกี้นี่ มันเป็นยงยงยากยากๆแล้วก็เป็นบ่ค่อยสำบายแน่
เสียดายมาก เธอดูหนูฝันว่าจับปูอ่ะ จับปูปูก็แปด
ค่ะ
แต่ว่าหนูเพิ่มมาตัวหนึ่งเขาจับได้แค่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เลยตีไปว่าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
อ๋อซื้อขึ้น
จับเจ็ดแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์เลยเจ็ดแน่ๆแต่ก็จับใช่จับเป็นเจ็ด
ซื้อขึ้นไปตัวหนึ่ง ครับ
ปูจับเป็นเจ็ดมือเป็นหาอ่ะเป็นเจ็ดห้า
อุ้ย
ค่ะ
เขาตั้งสามตัวตัวเนี่ย
ไม่ไม่ไม่สี่สามตัวไม่เข้า
ไม่เจ็ดห้าไงเจ็ดห้ากับเจ็ด
อ๋อ
ได้เจ็ดห้าเจ็ดเก้าไง
เก้า
เจ็ดห้ากับเจ็ดเก้า
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
บนล่าง
ใช่ คนก็เลยถามว่าได้หวยอะไรนี่ได้แล้ว แล้วก็เขียนให้
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดเก้าพิมพ์ไม่ได้อ่ะเจ็ดเก้าอะไรกับเจ็ดห้าทำไม
ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าดราม่านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาตามจริงๆต้องบอกไว้ก่อน
แล้วหนูก็ไม่ได้ลงเฟซด้วย
แต่หนูไม่ได้ลงเฟซ
FC ก็คือติถามหนูแล้วล่ะว่างวดนี้ก็ว่าลง
เหรอ
เพราะโทรศัพท์ผมมันหาย มัน login เข้าเฟซหนูไม่ได้
แต่ก็
ก็ล็อกล็อกเฟซหนูมันปิดกั้นไปแล้ว
ก็น้องบอกว่าจะไม่ซื้อพักหนึ่งงวดไง
มันหายได้ น่าจะเดือน
ใช่ไหม
ใช่หนูว่าจะพักก่อน
แต่อดไม่ไหวใช่ไหม
หวยหนูเข้าตั้งแต่แปด
เอาคนบ่ได้ซื้อ
อดบ่ได้เนาะ
บ่ได้ซื้อด้วยล่ะ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
ไม่มีบ่ได้ซื้อก็ลูก
ไม่ได้ซื้อ สุ่มแต่เบอร์
ก็น้องเขามีสัจจะนะไม่ซื้อคือไม่ซื้อ
ไม่ซื้อหวยกับเบอร์ทองก็คนละอย่างเนี้ย
ค่ะหวยก็คือหวยแต่ว่าก็คือเป็นอีกอย่าง
ใช่ ใช่
อันนี้โชคลาภเงินทองเนาะลูกเนาะ
ใช่
งวดออกพรรษา
งวดนี้ทำแล้วนะ
ฮะ
งวดนี้ทำแล้วนะ
ว่าได้ตัวไหนอะคะ
วันนี้ก็ยังยืนเจ็ดอยู่ แต่ว่ามันจะมีสามมีหนึ่งมีศูนย์
ค่ะเจ็ดสามหนึ่งศูนย์คือตัวยืนตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ฝันนะคะ อันนี้เลขสถิตินะ
อันนี้เป็นเลขสถิตินะคะท่านผู้ชม
ยืนเจ็ดจับสาม
วันพระใหญ่ได้ฝันไหมน้องมิมี่
จ๋า
ไม่ได้ฝันเลยเหรอ
ไม่ยังยังยังเลย
ยังเลยเหรอ
เด่นที่สุดคือตัวไหนอะคะ
อ่าถ้าตัวฟันขาดเลยอะสำหรับหนูนะหนูชอบหนึ่ง
ตัวอะไรนะ
หนึ่งหนูชอบหนึ่ง
อ๋อหนึ่งเหรอ
วันนี้หนูชอบหนึ่งมาก
ครับ
งวดนี้ชอบหนึ่งมาก
ชอบหนึ่งมาก
ให้จับคู่ตัวไหนอ่ะ
ก็คือเนี่ย
อันนี้เป็นช่วงเที่ยงพอดีนะคะท่านผู้ชมพอดีว่าลูกค้าเพิ่นก็
นะ โคตรเนาะ
ลูกค้าเพิ่งก็ไล่หลาย
ไล่หลายเลย เมื่อกี้นั่งหาอยู่รถ
เอ้ยจะให้ยอกแม่มันมาต้องโดดแม่
ก็ให้น้องเพิ่นขายของก่อนนะคะนะคะ
ไม่ได้เจอกันตั้งเดือนสองเดือนห้ามคักแท้
จากท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมกับว่าน้องนะคะเราก็ว่าเพราะว่ามันก็เป็นธรรมดาเนาะบางเรื่องก็ได้มาตามบางเรื่องก็บ่ได้มาตามเนาะนี่เนาะ
ใช่แต่หมวยหนูก็ไม่เคยหลุดนะ
ตามโอกาสและก็จังหวะ
ช่วงช่วงที่มันที่ให้ไปแปดศูนย์มันก็ไปเข้าออมสินหายไม่อีก อีกช่วงหนึ่งกลับไปเข้าอีกออมสินหนึ่งเข้า
แสดงว่าเลขออมสินเขามาอยู่เรื่อยแม่นบ่
เข้าสองงวดติดแล้วอ่ะ
สองงวดติดแม่นบ่
แล้วหนูเป็นคนไม่เล่นออมสินเล่นไม่เป็น
ครับ ครับ
ค่ะ อ๋อสินยังไม่เล่นเลยเหรอลูก
ไม่เล่นไม่เล่นหนูเล่นไม่เป็น เขาบอกว่าไม่เล่นเหมือนหวยไทยนี่แหละโอ้ถ้าหวยไทยกันนะ
ค่ะ
ก็คนมันจะรวยอะซื้ออะไรมันก็ถูก
แต่ว่า มันมันอยู่ที่ดวงเราด้วยนะ
อย่าไป
ก็เหมือนแม่ไม่มาน่ะดวงแฟนคลับโชคลาภของแฟนคลับก็ไม่ถูกเหมือนกันไม่งั้นเข้าบนล่างเลยเนาะ
เขาทั้งหมดทั้งรางแล้วเสียดายมากด้วยถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายมากๆ เพราะว่าปกติหนูจะเล่น
ค่ะ
แต่วันนี้บอกว่าไม่เล่น ก็คือไม่เล่นก็คือไม่เล่น
ค่ะ
ก็ยืนยันเลยไม่เล่น
สัจจะคือสัจจะเนาะลูกเนาะ
ใช่
วันนี้ได้ตัวไหนมั่งนะลูกชวนให้แฟนคลับหน่อย
วันนี้สถิติสถิติหนูยืนให้เจ็ดแต่เลขที่หนูชอบชอบจริงๆก็จะเป็นหนึ่ง
ชอบเลขหนึ่ง
ใช่
แต่ให้แนวทางเจ็ดด้วยมาตัวหนึ่งครับ
ใช่ เลขเลขเลขอ่าวันเนี้ยที่ที่ความเป็นไปได้มาบนนะหนูว่ามันน่าจะมาห้าแปดเลขมาบนน่าจะมาห้าแปด
เลขบนเหรอ
ห้าแปดเหรอ
ห้าแปด
ครับ
ค่ะ
ห้าเนี่ยก็คืออยู่ในสี่สี่ตัวสถิติอยู่นะศูนย์หนึ่งห้าเก้าอย่าทิ้ง
ครับ
ค่ะ
เข้าทุกตัวเข้าทุกงวด ไม่เคยหลุด
อืม
ศูนย์หนึ่งห้าเก้าห้ามทิ้ง
ศูนย์หนึ่งห้าเก้าห้ามทิ้ง
ครับ
งวดที่แล้วก็
ก็จริง ๆ แบบน้องมิมี่บอกนะ
ไม่เคยหลุดนะไม่เคยหลุดสี่ตัวเนี้ย
ไม่หลุดจริง
ค่ะ
ก็เลขสถิติวันนี้จะให้ไปก่อนก็คือเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดสามเจ็ด
ถ้า
สาม
ใช่
หนึ่งเจ็ดศูนย์
ใช่ แต่เลขเลขความเป็นไปได้ จะมีอยู่ตัวเดียวคือห้าแปด
ห้าแปด
ห้าแปดมาจากไหน เลขสังเกตว่าช่วงนี้จะเลขหวยเก่าๆจะเริ่มออกละเลขที่คนลืมๆเนี่ยจะออกแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นห้าแปดเนี่ยยังไม่ออกหวยก็จะบุอยู่แค่นี้แหละ
ให้สี่ชุดนี้นะ
ใช่หนูให้แค่นี้
มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
เจ็ดสามห้าแปด
ใช่
ครับ
อันนี้คือเลขสถิติความเป็นไปได้อย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับความฝัน
ไม่เกี่ยวกับความฝัน
ใช่ แต่สถิติก็มีส่วนที่เข้า ส่วนที่หลุด
ค่ะ
เหมือนกันกับฝัน มีส่วนที่เข้าส่วนที่หลุด
ค่ะ วันนี้คือสถิติเนาะลูกเนาะ
เพราะฉะนั้น ใช่ อันนี้สถิติไปก่อน เดี๋ยวรอฝัน ตอนนี้กำลังรอให้ข้อมูลคืนอยู่ เพราะว่า Facebook มันหาย
อือฮึ ใครกู้คืนให้อ่ะ
ก็เดี๋ยวจะให้ที่ร้านกู้คืนให้ตอนนี้ที่มันที่มันทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีรหัส
อ๋อ
account account ที่มันเป็นรหัสระบุตัวตน
อืม
มันลืมเพราะว่าหนู save ไว้ในเฉพาะเครื่อง
แล้วทำไงอ่ะ
ก็คือเดี๋ยวไปไปไปใส่อีเมลก่อน เพราะอีเมลเครื่องนั้นเป็นอีเมลแฟนไงหนูจำไม่ได้
อ๋อ ต้องจำอีเมลได้นะถึงจะกู้ได้
ใช่มันต้องใช่
ถ้าเราจำอีเมลได้มันก็ได้เนาะ
อีเมลอันนั้นมันเป็นของแฟนนะทีเนี้ย เพราะหนูไม่มีอีเมลของหนูไง
ค่ะ
หนูจำแต่ชื่อเขาได้แต่รหัสผ่านเราเราไม่รู้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ใส่แล้วก็ไม่ไม่เคยได้ใช้ ก็เลยต้องไปให้ที่ร้านเขาทำให้ ร้านก็เสือกมาปิดปรับปรุงด้วยตรงหัวโค้งนั่นแหละร้านที่เขียว
ก็เสียดายนะลูกเนาะ
เสียดายหนูยังเสียดายเลย
เสียดายเหมือนกันที่ที่แม่ไม่ได้ถ่าย แฟนคลับก็อย่าดราม่านะคะ เพราะว่าต้องเข้าใจนะคะบางทีมาก็มาไม่ทัน
ค่ะ ใช่ใช่แต่ช่วง
มันก็ลงให้ไม่ได้นะ
ช่วงมื้อแรกเอาช่วงที่ช่วงเมื่อกี้ก็มันก็ฝนตกด้วยนะ
ใช่
ถึงแม่มาก็อาจจะไม่ได้เจอ เพราะบางทีหนูก็ติดใช่
แม่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แม่นั่งอยู่ที่เถียงนาอย่างเดียวเลยวันนี้แม่ไม่ได้ไปไหน บางทีเราไม่สบายเราก็ไม่อยากไปไหนนะลูกเนาะพักผ่อนอยู่บ้านเนาะ
อืม ก็เหมือนบางงวดแหละ ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ถูกเราก็ไม่อยากให้เพราะให้ไปมันก็ไม่เข้า
มันไม่มีอารมณ์จะคุยด้วยนะ
ใช่ บางทีมันแบบ
ถูกไหม
มันไม่มีอ่ะ มันไม่ให้อ่ะ ก็คือมันมันจะมี sixth sense ของเราอยู่แล้วคือมันไม่เข้าหรอกอย่าไปซื้อเลย ถ้าให้ไปก็เป็นสถิติ ให้ไปมันก็ไม่ถูกก็อย่าไปเอา
ค่ะ
สู้แบบไปหาซื้อหวยแบบตัวเองอายุตัวเองก็ได้ ถ้าคนมันจะถูกอ่ะ
ค่ะ
ซื้อหวยตัวเดียวมันก็ถูก มันคนถูกรางวัลที่หนึ่งแหละ
เอาก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราเนาะ
ใช่
คนที่ให้ไม่ใช่ว่า อะไรมาก็ให้ให้ถ้าไม่แบบว่า
ใช่
มันไม่มีความรู้สึกไม่มีความคิดเซนก็ไม่ให้ใช่ไหมลูก
มันต้องดูด้วย ใช่ ก็เหมือนความฝันแหละทำไมไม่พูดความฝันบางอย่างพูดได้บางอย่างพูดไม่ได้ ถ้าคนโบราณเขาจะพูดให้ฟังเลยนะว่าห้ามเล่าความฝันในเวลากินข้าวอันเนี้ย
อือฮึ
คนแก่ก็น่าจะรู้เห็นไหมมันจะมันก็จะมีเซนส์ของแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นบางอย่างหนูคุยได้ก็จะคุยบางอย่างคุยไม่ได้ก็จะไม่คุย
ค่ะ
บางคอมเมนต์มันก็จะประมาณว่าน้องเหมือนเขาไม่ให้อยากให้ให้อะหนูให้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าอันไหนมันไม่ใช่หนูก็ไม่อยากให้เพราะให้ไปมันไม่เข้ามันไม่ถูก
ใช่
ก็จะมาดราม่าอีก
เราก็มี ความรู้สึกอยู่
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ถ้าหนูให้ก็คือให้หน้าเฟซอะปกติอ่ะสิบหกปุ๊บสิบเจ็ดหนูให้แล้ว
ค่ะ ค่ะงวดที่ผ่านมานี่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ให้นะให้อยู่แต่แม่ไม่ได้มา
หนูจะให้ ใช่ใช่ แล้วหวยอ่ะ ปกติหนูจะขึ้นก่อนใครด้วยซ้ำบางคนก็จะบอกเอ้ยตรงกับคนนั้นตรงกับคนนี้หนูให้ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปดูวันที่ที่หนูลงด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าหนูเอาเลขคนอื่นมาลง ถ้าคนเป็น FC จะเห็นเลยว่า หนูลงวันนี้
งวดนี้หนูลงหรือยัง
งวดนี้หนูยังไม่ลงเพราะเฟซยังยังดึงคืนไม่ได้
อ๋อ รอรอกู้คืนเฟซอยู่ใช่ไหม
ใช่รอรอรอกู้ดึงข้อมูลคืนก่อน เพราะว่า FC มันเยอะมาก ต้องกู้คืนให้หมด แล้วก็ข้อมูลลูกค้าเอ่ยเบอร์หายหมดเลยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โทรศัพท์เนาะมันก็เหมือนบัตรประชาชน
บอกบอกชื่อเฟซหน่อยลูก
เฟซก็คือต้นตาลผลไม้สดปั่นค่ะก็ไปแฮกไว้ก่อนละกันไปไปทักเพื่อนๆไว้ก่อน
ต้นตาล ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวสมัครอะไรได้เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปรับสำหรับคนที่ยังไม่รับก็อย่างน้อยน้อยใจว่าโทรศัพท์น้องหายช่วงเนี้ยก็คือข้อมูลข้อมูลอะไรน้องไปยังยังห่วงอยู่หลายๆอย่าง
ใช่ใช่
ก็ไประงับหลายอย่างไว้แล้วตอนเนี้ยระงับของน้องเป็นรายเดือนด้วย ก็ไประงับรายเดือนไว้ระงับเบอร์ไว้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ระงับรายเดือนมันก็จะกระฉูด
ก็พุ่งเนาะ
โดยที่เราไม่ใช้ใช่
ยอดยอดใหญ่พุ่งเลย
ใช่โทรศัพท์ถามว่าเสียดายไหมไม่ได้เสียดายหรอกไม่กี่พันหรอก แต่ว่าเสียดายข้อมูลเบอร์ลูกค้าแล้วไปเป็นเบอร์ร้านเราด้วย ก็กะว่าเดี๋ยวจะให้มันตัดสัญญาณภายในสามเดือน
เอกสารในเครื่องนะลูกเนาะ
ใช่สามเดือนมันจะตัดสัญญาณเสร็จแล้วก็จะไปขอเบอร์ใหม่เปิดเครื่อง ซื้อเครื่องใหม่แล้วก็จะเปิดเบอร์เดิมเพราะเบอร์นั้นเป็นเบอร์ของร้าน
เครื่องใหม่เบอร์เดิมข้อมูลกลับคืนมาหมดเนาะ
ใช่ ถ้าเราได้เบอร์นั้นคือมาปุ๊บข้อมูลเราก็จะได้เพราะหนู save ไว้ในเบอร์
แม่แม่ต้อง
น้องมิมี่ที่ให้มาเป็นเลขสถิติใช่ไหม
ใช่ค่ะสถิติอย่างเดียว
ครับ มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามและห้าแปดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามและห้าแปดนะคะ แล้วก็อย่าลืมตัวที่น้องเคยให้ตลอดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ถ้าใครเล่นลอยอ่ะ เล่นแค่สี่ตัวเนี้ย
ครับ
ศูนย์ห้าเก้า
ห้ามลืมเด็ดขาด
พอเลย
ค่ะ
มันไม่มีทางหลุดงวดเมื่อกี้ก็
แล้วยังไงก็จะรอความฝัน
ครับ
ที่แล้วมันก็ออกอะไรนะสี่เจ็ดห้า
ครับ
เข้าห้า
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้าอ่ะเข้าเก้า
ครับ จริงๆเลยไม่เคยหลุดจริง
ไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียว
ไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวเนาะถ้าเลขตัวนี้เนาะ
ไม่เคยหลุด สี่ตัวเนี้ยถ้าคุณชอบเหมือนที่หนูบอกอะถ้าคุณฝันอะไรสักอย่างหนึ่งคุณดึงความฝันตรงนั้นน่ะออกมา
ๆครับ
ว่าคุณฝันเห็นอะไรในความฝันน่ะ มันอันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นสูตรในความฝันของตัวเอง
ครับ ครับ
ถ้าสมมติฝันเห็นแมว เราดูก่อนว่าแมวสีอะไร
ค่ะ
แมวเป็นยังไงลักษณะยังไง
ค่ะ
หรือว่าฝันได้จับไหม
ค่ะ
จับเราต้องดูด้วย ถ้าจับสองมือ ส่วนมากจะเป็นเจ็ดแต่ถ้าจับมือเดียวส่วนมากจะเป็นห้า
เอาเหรอ
ครับ
จับบางคนก็จับเป็นเจ็ดจับเป็นห้าเห็นไหมเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วความฝันแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน
แม่ตีจะจับเป็นห้าเอาแต่ห้าแม่ก็ไม่รู้
เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นจับจับถ้าตีเป็นลายลักษณ์อักษรโบราณก็คือจับเป็นเจ็ดอาจารย์
ค่ะ
ตีจากลักษณะตัวอักษร จับเป็นเจ็ดมือมือเป็นห้า
ค่ะ
คนตีมือตบมืออย่างเงี้ย มันแต่ละความฝันมันจะตีความหมายไม่เหมือนกัน ฝันมันก็บ่งบอกแต่ละคนด้วย
ค่ะ
บางคนก็ฝันฝันเห็นเลือด บางคนก็ว่าดี บางคนก็ว่าไม่ดี มันแล้วแต่คนมันแล้วแต่ภาพ
อืม
ก็เหมือนฝันเห็นจับอุจจาระอีกแหละ บางคนก็อุ้ยดวงขึ้นนะ บางคนก็ดวงตกเลยก็มี
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นธาตุธาตุแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เพื่อนเพื่อนๆ
ครับ
คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถูกไหมนี่คนขายของด้วยกัน
อันนี้ปิดร้านหมดเลยวันนี้หนึ่ง
เอาเหรอ
ก็ยังเสียดาย
จะได้
มันก็โทรหาหนูอยู่ว่าถูกเลขเละแน่ๆเพราะหนูบอกมันไปแล้ว
ถ้าฝันเด็ดๆ มาจับใส่ศูนย์หนึ่ง
ใช่ก็เหมือนหนูจับจับปูเมื่อกี้
เจ็ด ห้าเจ็ดห้าเก้า
ปูอะ ปูน่าจะเป็นแปดแต่แปดแล้วมันออกไปบ่อย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยอะจับเป็นเจ็ดเพราะว่าในฝันหนูเห็นมือเด่นกว่ากว่า
ครับ
กว่าใครเลยก็คือมืออะจับเป็นเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ยืนเจ็ดขีดเจ็ดไว้เลย
เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ได้แล้วนะ
มือเป็นห้าเจ็ดห้าจับเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นแปดปูเป็นแปด
ค่ะ
ปูตีจากปอปลาปูเป็นแปดแปดใหม่แล้วเหรอปูก็เลยอะก็ไม่ได้ทิ้งความฝันทุกอย่างต้องตีออกมาให้หมด
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดแปดแล้วก็บวกจับได้ตัวหนึ่งเพิ่มอีกบวกเจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดจับเป็นเจ็ดเจ็ดอะเจ็ดมือเป็นห้าอะเจ็ดห้าก็แค่นั้น
เจ็ดห้าเจ็ดเก้าทั้งบนทั้งล่าง
ใช่
อันนี้คือเล่าให้ฟังของงวดที่แล้วนะลูกเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ของงวดที่แล้ว
นะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้ว
แต่ว่าเสียดายไหมหนูก็เสียดายว่าหนูก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
แอดมินเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายทำแต่
หนูก็ไม่ได้ซื้อ
ก็อย่างน้องมิมี่บอกว่าใครที่มีความฝันเด็ดๆ
ขอร้องท่านผู้ชม
ให้ไปจับใส่เลข
ใช่สี่ตัวนี้พอ
สี่ตัวนี้ หนึ่งศูนย์
จากสถิติตัวนี้นะคะท่านผู้ชม
ห้าเก้า
ถ้าเหมือนก็เหมือนฝันเห็นเด็กแหละ เด็กอะมันจะตีได้แค่สองตัวเลข
ครับ
ค่ะ
หนึ่งกับหกถ้าฝันเป็นเด็กเล็กส่วนมากจะตีเป็นหนึ่งแต่ถ้าฝันเห็นเด็กเด็กโตแล้ววิ่งแล้วอะเขาก็จะตีเป็นหก
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
มันก็แล้วแต่ด้วยทารกถ้าสมมติยังตัวเล็กอยู่ยังนอนอยู่ยัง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 แบบงอตัวอยู่
ครับ
อันเนี้ยเขาก็ตีเป็นหกเพราะฉะนั้นหนึ่งกับหกดีดึงดึงไว้เลย
ลูกค้ามาน้องมิมี่
ค่ะลูกขอบคุณ
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณ
มากลูกขอ
มาก ๆ
ค่ะ
ให้โชค
นะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ดีนะคะ
มากๆขอให้โชคดีอีกนะน้องมิมี่
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของน้องมิมี่เด้อครับ
คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคนครับครับขอบคุณครับ
เด้อวันนี้น้องมิมี่เพิ่นถ่ายให้เด็กแนวทางมา 4 ชุดเนาะครับเนาะมีตัวเลข 70 71 73 และ 58 นะครับ นี่ก็เป็นเลขแนวทางของน้องมิมี่เด้อครับ เด้อผู้ใดชื่นชอบ ตัวเลขของน้องมิมี่ก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อครับ เด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับงอในงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคโชคมันมันๆกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ